สำหรับวิชา เก้าเก้าเจ็ดหนึ่งสาม นะคะ <coughs> ก็เหมือนที่บอกไปค่ะ เป็นวิชาแกนเนาะที่ทั้งสองกลุ่มวิชาจะต้องเรียน เป็นวิชาแรกของเทอมนี้เนาะ เดิมจริงๆแล้ว เก้าเก้าเจ็ดศูนย์สาม เราจะมีวิชา เก้าเก้าเจ็ดศูนย์สาม ที่เป็นอยู่ในหลักสูตรเก่านะคะ จะเป็นชื่อก็เป็นการจัดการ ไอ ซี ที เชิงกลยุทธ์ แต่พอมาเป็นหลักสูตรปรับปรุงใหม่อะค่ะ เราก็ปรับชื่อให้สอดคล้องกับหลักสูตร แล้วก็ตัวชื่อตัว ไอ ซี ที ก็เปลี่ยนเป็น Digital Technology แทน เพราะว่ามันมีความหมายที่ครอบคลุมกว้างมากขึ้นนะคะ สำหรับอาจารย์เองนะคะ อาจารย์วรัญญาเป็นประธานกรรมการบริหารชุด แล้วก็เป็นกรรมการ เอ่อ เขาเรียกว่าผลิตชุดด้วยนะคะ โดยมีอาจารย์ณัฐพรเป็นกรรมการ แล้วก็มีอาจารย์สรันเป็นบรรณาธิการของชุดวิชา แล้วก็มีอาจารย์เตถศิลป์เป็นเลขาของชุดด้วยค่ะนะคะ ทีนี้ตัวชุดวิชานะคะ ตัวคำอธิบายชุดเนี่ย เราก็จะเอาเนื้อหาที่อยู่ในตัวชุดวิชานะคะ มาร้อยเรียงเป็นคำอธิบายชุด ให้เห็นว่ามี keyword นะคะ ว่ามีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้างเนาะ เพราะฉะนั้นหน่วยที่หนึ่งเปิดขึ้นมาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นพวกแนวคิดแล้วก็หลักการของการทำ Digital Transformation บนพื้นฐานของ Digital Tech เนาะ แล้วก็เราจะมีเรื่องของแบบจำลองอ้างอิง เรียกว่าเป็น Reference Model ในการที่จะวางแผนยุทธศาสตร์ขององค์กรด้านเกี่ยวกับ Digital Tech นะคะ ให้เกิดความสมดุลเนาะ แล้วก็มีเรื่องของการวางแผนยุทธศาสตร์ มีการกำหนดยุทธศาสตร์นะคะ มีความ เอ่อ เรื่องของความสอดคล้องเชิงกลยุทธ์ของ Digital Tech กับกลยุทธ์ทางด้านธุรกิจ เนื่องจากว่าตัวคำว่า Digital Transformation ในยุคปัจจุบันเนี้ยค่ะ ที่เราพูดถึงเนี่ย ตัวที่เป็นตัวนำจริงๆแล้วอะจะเป็นเรื่องของ Business Model ก็จะต้องดูเรื่องของธุรกิจมาก่อน แล้วตัวเทคโนโลยีเนี่ยคือตามมาทีหลังเนาะ อันต่อมานะคะ ก็จะมีการ เอ่อ พูดถึงเรื่องของ Enterprise Architecture หรือเรื่องของการออกแบบสถาปัตยกรรมองค์กร ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญสำหรับองค์กรในยุคต่อไปเนาะ มีเรื่องของกระบวนการคิดเชิงออกแบบ อันนี้จะเป็น Design Thinking นะคะ แล้วก็มีเรื่องของการออกแบบบริการ Service Design เพื่อประสบการณ์ที่ดี ตรงนี้เราก็จะเน้นตัวที่เป็น Customer Experience นะคะ อันต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการสร้างนวัตกรรมบริการที่สร้างคุณค่าไปสู่ผู้ใช้อย่างยั่งยืนนะคะ การประยุกต์ใช้ตัว Digital Tech เนาะ พวกการตลาด การทำธุรกรรมต่างๆ แล้วก็พูดถึงแพลตฟอร์มด้วย เนื่องจากว่าปัจจุบันนอกจาก Digital Tech ตัวมันเองแล้วเนี่ยค่ะ ลักษณะของแพลตฟอร์มก็มีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไป การทำงานส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของแพลตฟอร์มมากขึ้นนะคะ มีเรื่องของการเตรียมความพร้อมด้านนี้ด้วยนะคะ วุฒิภาวะ ซึ่งตรงนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ เขาเรียกว่า วางแผนพัฒนาทรัพยากรมนุษย์สำหรับเข้าสู่ตัว Digital Transformation เนาะ มีกรอบงานสำหรับการประเมินสถานภาพขององค์กรนะคะ ตามมาตรฐานแล้วก็ธรรมาภิบาลด้วยนะคะ แล้วก็เราจะพูดถึงธรรมาภิบาลด้านต่างๆ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเราทำเรื่องนี้ค่ะ จะมีเรื่องของการบริหารการเปลี่ยนแปลง แล้วก็เรื่องของการจัดการการให้บริการด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย ตอนนี้ในหลักสูตรปรับปรุงเนี่ยค่ะ เราตกลงกันว่าทุกชุดวิชาเนี่ยจะต้องมีหน่วยหนึ่งที่พูดถึงกรณีศึกษา แล้วก็ตัวอย่างงานวิจัย ให้นักศึกษาได้เห็นว่าถ้าเกี่ยวกับชุดวิชาเนี่ยหน้าตาของการไปประยุกต์ใช้หรือว่าเป็นวิจัยเนี่ยหน้าตาจะออกมาประมาณไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำอธิบายชุดหรือว่าเนื้อหาที่จะมีอยู่ในชุดวิชานี้ทั้งหมด ซึ่งที่มาของการระดมสมองหรือว่าได้มาซึ่งเนื้อหาเหล่านี้เราก็จะได้มาจากอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกด้วยนะคะ ซึ่งเราเชิญท่านมาเนี่ยมาให้คำแนะนำ แล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงอยู่ในเรื่องของหัวข้อนี้ก็คือ Digital Transformation นะคะ วัตถุประสงค์หลักๆนะคะ ก็จะมีเรื่องของการให้ความรู้ความเข้าใจแนวคิดแล้วก็หลักการที่เกี่ยวข้องทางด้านการจัดการ Digital Tech ในเชิงกลยุทธ์นะคะ อันที่สองก็คือสามารถที่จะประยุกต์แนวคิดเหล่านี้ค่ะ มาใช้ในการทำงานได้นะคะชุดวิชานี้ก็จะมีทั้งหมด สิบห้า หน่วย เหมือนที่อาจารย์วริษาได้แจ้งไปแล้ว ทุกชุดวิชาเราจะมี สิบห้า หน่วยนะคะ เราก็จะแบ่งเนื้อหาออกตามคำอธิบายเมื่อกี้ที่เราได้แจ้งเอาไว้อะค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะอาจารย์สลันไม่แน่ใจว่าอยู่ไหมหรืออาจารย์จุ๊บนะ พี่ไก่จำไม่ได้ว่าเล่มหนึ่งเนี่ยค่ะ เราทำหน่วยที่หนึ่งถึงหน่วยที่แปดหรือเปล่านะคะ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งก็จะเป็นหน่วยที่เก้าถึงหน่วยที่อาจารย์สลันมาและอาจารย์คะ
ครับหน่วย
เราเล่มหนึ่งเรามีหน่วยหนึ่งถึงหน่วยเท่าไหร่คะ
หนึ่งถึงแปดครับผม
โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยประมวลสาระเนาะก็จะมีสองเล่มนะคะ
ครับ แล้ว
ประมวลสาระจะมีสองเล่ม เล่มที่หนึ่งจะเป็นเนื้อหาของหน่วยที่หนึ่งถึงหน่วยที่แปด แล้วก็เล่มที่สองก็จะเป็นเนื้อหาของหน่วยที่เก้าถึงหน่วยที่สิบห้าค่ะ เนื้อหาก็จะตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลย ซึ่งทุกหน่วยนะคะในทีมของอาจารย์เองเราก็จะมากำหนดวิทยากรค่ะ แล้วก็จะเอาเนื้อหาเนี่ยค่ะไปจัดทำคลิปเสียงเป็นสื่อประกอบโดยเนื้อหาตัวนี้ด้วยนะคะสองก็คือเราจะเอาเอาเนื้อหาของหน่วยเหล่านี้ค่ะ ไปทำเป็นกิจกรรมใน e-learning ในระบบ e-learning ให้นักศึกษาทำกิจกรรมนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรายสองสัปดาห์นะคะ ให้ทำกิจกรรม แล้วก็อาจจะมีเพิ่มเรื่องของทำ forum discussion เพิ่มนิดหน่อย เพื่อให้นักศึกษาได้เข้ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะ เท่าที่ฟังดูนักศึกษาก็มีประสบการณ์กันพอสมควร ก็จะได้มาแลกเปลี่ยนกันเนาะนะคะ นะคะ อันนี้คือสื่อที่พูดไปแล้วนะคะ ตอนนี้อาจารย์สลันแจ้งว่าหนังสือที่เราทำประมวลสาระ ประมวลสาระจะมีสองเล่ม แล้วก็แนวการศึกษาเขาทำให้กี่เล่มหนึ่งเล่มปะคะอาจารย์ แนวการศึกษาหนึ่งเล่มเนาะ
หนึ่ง เล่มครับ ใช่ครับ
ค่ะ
หนึ่ง เล่มครับ
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่านักศึกษาได้รับหนังสือของชุดวิชา เก้าเก้าเจ็ดหนึ่งสาม นะคะ ก็จะมีสามเล่มด้วยกัน เล่มที่หนึ่งเป็นประมวลสาระหน่วยที่หนึ่งถึงแปด เล่มที่สองเป็นประมวลสาระหน่วยที่เก้าถึงสิบห้า แล้วก็เล่มที่สามเราเรียกว่าแนวการศึกษาหรือว่า study guide แนวการศึกษาจะเป็นลักษณะของสรุปเนื้อหาโดยย่อนะคะ แล้วก็มีแบบประเมินผลตนเองก่อนเรียน แล้วก็หลังเรียนทั้งชุดวิชา แล้วก็มีกิจกรรมท้ายเรื่องของแต่ละหน่วยแต่ละตอนนะคะ แล้วก็จะมีเฉลยให้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นแนวการศึกษา เพราะฉะนั้นเวลาพวกเราเรียนอ่านเนื้อหาในประมวลสาระก็ทำกิจกรรมในเล่มแนวการศึกษาประกอบไปนะคะ แล้วก็ระหว่างนี้นะคะ เอกสารเราพิมพ์เสร็จแล้วเนาะอาจารย์อาจารย์สลันเนาะ เอกสารพิมพ์เสร็จแล้วค่ะ
ครับ
แต่ว่าเอ่อเนื่องจากว่าหมสทเนี่ยค่ะ หน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยจะจะแยกกันไปเป็นแต่ละงานนะคะ สาขาเราผลิตเนื้อหาใช่ไหมคะ แล้วเราก็ส่งให้สำนักพิมพ์เป็นผู้จัดทำออกแบบ layout ต่างๆเนาะ แล้วก็สุดท้ายพอพิมพ์เสร็จแล้วอะค่ะ ก็จะส่งไปที่สำนักบริการการศึกษา เพื่อจะจัดส่งให้นักศึกษาทางไปรษณีย์อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวอาจารย์จะเช็คให้นะคะกับทางสำนักบริการค่ะว่าเขาจะสามารถส่งเอกสารให้นักศึกษาได้เนี่ยเมื่อไหร่นะคะ แล้วเดี๋ยวจะรีบแจ้งไปในไลน์กลุ่มให้นะคะ แต่ในระหว่างนี้ค่ะ เราจะเอาเอกสารเนื้อหาที่เป็น พี ดี เอฟ ไฟล์อัปโหลดขึ้นไปในระบบ e-learning ให้นักศึกษาเนี่ยอ่านประกอบก่อนนะคะ แล้วก็จะทยอยอัปโหลดสื่อการศึกษาที่เราบอกว่าอัดเป็นคลิปอะค่ะ ให้กับนักศึกษาฟังด้วยนะคะ แล้วก็เราจะมีการทำแผนกิจกรรมค่ะ แผนกิจกรรมเดี๋ยวอาจารย์จะโชว์ให้ดูเนาะ ก็จะบอกเลยว่าทั้งเทอมเนี่ยค่ะ เราจะต้องทำกิจกรรมสัปดาห์ใดบ้าง ส่งงานสัปดาห์ใดบ้าง อาจารย์ท่านใดดูแล แล้วก็แต่ละโมดูลเนี่ยค่ะ จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับหน่วยใด แล้วก็เป็นหัวข้ออะไรเนาะ ซึ่งตรงนี้ที่บอกนักศึกษาไปอะค่ะ อยากให้นักศึกษาทุกคนเข้ามาเก็บคะแนนตรง e-learning เนี่ยให้ครบนะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นคะแนนหลัก พวกเราให้คะแนนตรงนี้ค่อนข้างจะเยอะนะคะ e-learning เนี่ยให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีสัมมนาเสริมเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สัมมนาเข้ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งหมด หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะไปสอบปลายภาค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนสัมมนาเสริมสัมมนาเข้มของชุดวิชา เก้าเก้าเจ็ดหนึ่งสาม นะคะ ได้กำหนดเวลาเอาไว้แล้ว สัมมนาเสริมจะเป็นช่วงตุลาคม สัมมนาเข้มอาจารย์ไม่แน่ใจว่ากำหนดไว้เป็นธันวาหรือเปล่า เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอ่อ ตอนนี้สัมมนาเสริมสัมมนาเข้มเราจัดเป็นออนไลน์เนาะอาจารย์นะคะ นักศึกษาคะตอนนี้เรายังใช้เป็นออนไลน์อยู่ เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยไม่แน่นอนนะคะ เราก็เลยยังคงเป็นแบบออนไลน์ไว้ก่อนนะคะ อ่าอันนี้ค่ะคะแนนเก็บนะคะก็จะเป็นชุดวิชาที่เป็น e-learning ก็จะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สัมมนาเสริม ยี่สิบ แล้วก็สัมมนาเข้ม ยี่สิบ เพราะว่าเรามีกิจกรรมให้นักศึกษาทำเก็บคะแนนด้วยนะคะแล้วก็สอบปลายภาคจะเป็นอัตนัยสอบตอบแบบสั้นกับตอบแบบยาวเอ่อนักศึกษาไม่ต้องห่วงนะคะทุกชุดวิชาที่เปิดเทอมเนี่ยค่ะพอก่อนสิ้นเทอมก่อนจะสอบเนี่ยก็จะมีการปัจฉิมนิเทศสรุปแนวทางการสอบให้ด้วยนะคะ อันนี้ค่ะทีนี้การสอบไล่ปลายภาคนะคะจะมีเวลาที่กำหนดเพราะฉะนั้นนักศึกษานะคะเมื่อดูตารางลงทะเบียนแล้วเนี่ยค่ะเวลาสอบขอให้ฟิกซ์ไว้เลยเพราะว่าเปลี่ยนไม่ได้เนาะไม่มีสอบซ่อมยกเว้นนะคะแบบฉุกละหุกจริงๆเช่นนักศึกษาไม่สบายป่วยมากอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะทำเรื่องขอสอบทดแทนได้แต่ว่าถ้าไม่มีเหตุอื่นอันสมควรเนี่ยค่ะมหาวิทยาลัยก็จะไม่มีการสอบซ่อมให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวจะมีการติวให้นักศึกษาอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะใกล้สอบก็จะเป็นในช่วงของปัจฉิมนิเทศอาจารย์แต่ละท่านก็จะมาแนะนำเรื่องการบริหารจัดการเวลาสอบนะคะแล้วก็แนวทางการทำข้อสอบด้วยค่ะ ทีนี้ปฏิทินคร่าวๆของ หนึ่งทับหกห้า นะคะก็เปิดเทอม สิบห้า กันยายนตอนนี้ค่ะระบบ e-learning เขายังไม่เปิดให้นะคะเขาจะเปิดให้วันที่ สิบห้า กันยายนเลยเพราะฉะนั้นนักศึกษาบางท่านที่เข้าไปในระบบแล้วเนี่ยค่ะอาจจะยังเปิดดูเนื้อหาไม่ได้ก็รอสักครู่นะคะวันที่ สิบห้า เขาก็จะเปิดให้ค่ะ ของเอ่อ เก้าเก้าเจ็ดหนึ่งสาม สัมมนาเสริมกำหนดไว้ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ตุลาคมนะคะแล้วก็สัมมนาเข้มเนี่ย กำหนดไว้ธันวาคม เก้าถึงสิบเอ็ด นะคะสัมมนาเสริม สอง วันสัมมนาเข้ม สาม วัน ตอนนี้ในเบื้องต้นนะคะสัมมนาเสริมเนี่ยอาจารย์จะใช้ตัวแบบจำลองอ้างอิงในเรื่องของการวางกลยุทธ์นะคะมาให้นักศึกษาเนี่ยฝึกปฏิบัติในการสัมมนาเสริมโดยที่ก่อนเข้าสัมมนาเสริมเนี่ยก็อาจจะมีการให้ทำกิจกรรมเพื่อเตรียมความพร้อมหรือเตรียมข้อมูลมาก่อนเนาะแล้วพอสัมมนาเสริมก็จะได้มาลงมือทำโดยเราจะมีวิทยากรจากภายนอกเนี่ยที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้มาช่วยด้วยแล้วก็จะมีซอฟต์แวร์แนะนำการทำพวกแบบจำลองอ้างอิงด้วยค่ะ ส่วนสัมมนาเข้มตอนนี้ที่เราคุยกันกับอาจารย์สลันเนาะกับอาจารย์จุ๊บที่เราวางแผนกันเอาไว้เนี่ยค่ะก็จะเป็นลักษณะของการใช้แบบจำลองเพื่อประเมินการยอมรับนวัตกรรมเทคโนโลยีใช่ไหมคะอาจารย์สลันเนาะส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการทำวิจัยที่เกี่ยวข้องกับวิชานี้ค่ะก็จะเป็นสองส่วนแล้วก็สอบไล่ก็จะเป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตอนเช้านะคะ มกราคมทีนี้นักศึกษาจะต้องเผื่อเอาไว้ก็คือว่ายกตัวอย่างเช่นถ้าเราจะสอบไล่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมเป็นออนไลน์เนาะสัปดาห์ช่วงก่อนหน้าที่จะสอบประมาณหนึ่งสัปดาห์เนี่ยค่ะเขาจะมีการเขาเรียกว่าทดสอบเสมือนจริงก็คือให้นักศึกษามาทดลองดูก่อนว่าเข้าระบบได้ไหมนะคะทดลองเขียนกระดาษคำตอบทดลองส่งกระดาษคำตอบว่าติดขัดอะไรหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนักศึกษาก็จะต้อง standby ไว้ซึ่งตอนนี้ยังไม่ทราบวันที่ก็จะแจ้งให้ทราบเวลาใกล้ๆนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของตัวซอฟต์แวร์นะคะ ที่เราจะใช้ในการสัมมนาเสริมเนาะเราเรียกว่า forward นะคะ ก็จะทำพวกเกี่ยวกับการวางแผน vision ในการวางแผนยุทธศาสตร์นะคะ แล้วก็รวมถึงการทำเอ่อ blueprint ขององค์กรนะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการทำเกี่ยวกับออกแบบ service ของแต่ละงานด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเตรียมเอาไว้ให้นักศึกษาเนี่ยเข้ามาทำกิจกรรมนี้ในช่วงสัมมนาเสริมค่ะ ส่วน e-learning นะคะอ่าหมด session พอดี ส่วน e-learning นะคะ ตอนนี้ของ เก้าเก้าเจ็ดหนึ่งสาม เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราเตรียมไปส่วนหนึ่งแล้ว การเตรียมเนื้อหาตรงนี้จะเป็นอาจารย์วิทูลนะคะ ซึ่งเป็นอาจารย์จากสำนักเทคโนโลยีการศึกษา จะมาช่วยเตรียมเนื้อหาส่วนนี้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมอยู่ แล้วก็ช่วยกันปรับออกแบบกิจกรรม ว่าจะทำอย่างไรให้นักศึกษารู้สึกว่าได้มีเอ่อเขาเรียกว่าเข้ามาร่วมในกิจกรรมเยอะขึ้น แล้วก็ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ แล้วก็รู้สึกสนุกกับการเรียนวิชาแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ อาจารย์วิทูลวงอามาตย์นะคะ ก็จะเป็นอาจารย์นักเทคโนโลยีการศึกษาประจำชุดวิชาค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยที่เราเตรียมเอาไว้ก็คือตั้งแต่หน่วยที่หนึ่งเลยก็จะเป็นอาจารย์ดนัยรัตน์ที่จะเข้ามาให้ความรู้นะคะ แล้วก็หน่วยที่สองที่เป็นการปรับเปลี่ยนเนี่ยค่ะ แบบจำลองก็จะเป็นอาจารย์ดนัยรัตน์ด้วยนะแล้วก็จะมีหน่วยที่สามก็จะเป็นอาจารย์เทพศักดิ์ซึ่งเป็นรองอธิการบดีของมสธเอง แล้วก็ดูแลเรื่องของ Digital Transformation ของมสธด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ที่เตรียมไว้หน้าตาประมาณนี้นะคะ